ที่พึงมี พับบัตรและหย่อนบัตรเลือกตั้งด้วยตนเอง ร่วมเป็นหนึ่งพลังที่ขับเคลื่อนประชาธิปไตยในท้องถิ่น เลือกสมาชิกสภาอบตและนายกอบต ร่วมเป็นหนึ่งพลังที่ขับเคลื่อนประชาธิปไตยในท้องถิ่น สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง ไปเลือกตั้ง
ชนพร้อม ก็เดินเข้าไปเลย ถนนเริ่มที่เสียงของเราวันนี้ไปใช้สิทธิกัน
แจ้งเหตุทุจริตเลือกตั้ง
วันนี้ไปใช้สิทธิกัน
สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง
ราชการ และออกไปใช้สิทธิ์พร้อมกันทั้งครอบครัว งดการซื้อสิทธิ์ขายเสียง และเคารพกติกาการเลือกตั้งทุกประการ ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกัน
ระบบ Android และ App Store บนระบบอุปกรณ์ iOS สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1444 สร้าง นี่แหละการแสดงตน ลงลายมือชื่อ รับบัตรเลือกตั้ง เข้าคูหากากบาท
Flexed up, diamonds dripping off my wristwatch. Ain't no shit talk. All my homies rockin' vat malls like a pit stop. Couple whips in my garage, but I ain't talking Matchbox. Spin the block. Top. All my homies rockin' vat malls like a pit stop. Couple whips in my garage, but I ain't. Flexed up, diamonds dripping.